ไปติดตามรายงานอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จากสถานการณ์นี่แหละนะครับ ความบ่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ยังคงได้รับผลกระทบ ประชาชนยังคงต้องอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราว ด้านหน่วยงานจากกรมปศุสัตว์นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดพื้นที่รองรับอพยพสัตว์ จัดเสบียงอาหารนะครับ เพื่อซอยเหลือสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อน ขณะที่ประชาชนผู้ใจบุญนะครับ ร่วมบริจาคสิ่งของมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นจั่งใดติดตามได้จากคุณภาวิตา ศรีบุญสม รายงานมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ เชิญครับ
ค่ะไม่เพียงแต่ชีวิตประชาชนนะคะที่ยังคงต้องอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะแต่ยังรวมถึงสัตว์ต่างๆนะคะที่กำลังได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการขาดแคลนอาหารสัตว์แล้วก็น้ำดื่มค่ะซึ่งทางหน่วยงานในสังกัดกรมปศุสัตว์นะคะต่างก็เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วค่ะขณะที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธานะคะต่างก็หลั่งไหลน้ำใจกันเข้ามาค่ะร่วมกันบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคกันมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ โคกระบือที่อยู่ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนากระบืออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ถูกอพยพมาจากพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้สัตว์เหล่านี้ได้รับการดูแลด้านอาหารน้ำและสุขภาพนายสอนชัยคงสุขผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาพันธุ์กระบือรักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนากระบือเปิดเผยว่าได้จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับสัตว์โคกระบือสุนัขแมวและสัตว์อื่นๆโดยเจ้าของสัตว์เข้ามาดูแลสัตว์เลี้ยงของตนเองเพื่อลดความเครียดของสัตว์ซึ่งถูกแยกอยู่ในกรงชั่วคราวช่วงที่ผ่านมามีโค 5 ตัวกระบือ 12 ตัวสุนัข 12 ตัวแมว 2 ตัวซึ่งปัจจุบันเจ้าของรับกลับไปบางส่วนแล้วทั้งนี้การให้บริการดูแลสัตว์เลี้ยงทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในส่วนของปศุสัตว์อย่างโคและกระบือเจ้าของสามารถนำสัตว์เข้ามายังศูนย์จุดพักสัตว์ซึ่งมีหญ้าอาหารไว้ให้สัตว์รับประทานที่ได้รับผลกระทบประชาชนไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เนื่องจากพื้นที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเข้มงวดส่วนพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าได้ทางปศุสัตว์อำเภอได้อำนวยความสะดวกนำหญ้าอาหารสัตว์เข้าไปในพื้นที่โดยให้หน่วยทหารและฝ่ายปกครองนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับสัตว์ในพื้นที่ที่ไม่สามารถอพยพได้
ในส่วนของสุนัขแมวเนี่ย พอมาถึงปุ๊บเจ้าของจะต้องมาดูแลช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกรงเขาจะเครียด ส่วนของโคกระบือเนี่ย ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ต้องนำเข้ามาเพราะเราเป็นจุดรอรับสัตว์อพยพ เนื่องจากอะไรเนื่องจากเราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ นะครับเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ พื้นที่สีแดงทหารไม่ให้เข้า นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องรอตั้งรับโดยเจ้าของจะต้องนำเข้ามานะครับขนเข้ามาแล้วก็ขอคนเฝ้า1คน เพื่อช่วยดูแลกันนะครับในส่วนของเสบียงอาหารสัตว์เนี่ย เราก็ได้รับ มาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์บุรีรัมย์ซึ่งศูนย์บุรีรัมย์เนี่ยจะดูแลทั้งจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ด้วยกันนะครับ
ส่วนด้านการบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคในการช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดสุรินทร์มีประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ทยอยบริจาคสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นคือผู้รับซื้อสินค้าเกษตรในอำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้นำผลไม้ลำไยที่รับซื้อจากเกษตรกรชาวสวน เนื่องจากช่วงนี้ราคาตกต่ำเพื่อแบ่งปันจากพี่น้องเกษตรกร และต้องการส่งกำลังใจให้ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ และใช้ชีวิตในพื้นที่ชายแดน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสุขและพลังใจ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและน้ำใจของคนไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน โดยสถานการณ์ขณะนี้นะคะยังคงต้องการความช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วนค่ะ จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมกันบริจาคอาหารสัตว์ รวมไปถึงสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในตอนนี้ค่ะ
ภาวิตาศรีบุญสมนะครับ รายงานมาจากจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
นะครับ ในพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับ
แม่นบ่แม่นแค่ว่าเฮาสิสามารถอพยพผู้คนไปได้นะคะ สัตว์เลี้ยงบ่